มาเบิ่งพี่น้อง สิติหน้าเพิ่นหรือติคนขับบุ <laughs> โอ้ย ห่านไปเบิด อันนี้พี่น้อง <laughs> ปั่นบ่เบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาหน้ากงใหม่หลายก็สิประมาณนี้แหละ โอ้ ฝากไปถึงนะคะพี่น้อง <laughs>
ตัดออกแน่
ตาดอกเนี่ยเกือบบ่คุ้มกันเนี่ยแต่แตกหน่อยเดียว <laughs> เหล่าไปเลยนะคะ เหล่าไปเลยนี่ โอ้ ตาย หัว อันนี้ อืม แค่นี้แหละ <laughs> กงไม้หลายมันก็สิประมาณนี้นะคะพี่น้อง ลำบากแหน่จักหน่อย ลำบากรถไถ
นับภาษายังตู้เอ
นับภาษาหยังตู้แอร์พี่น้อง บ้านข้อยบ่ได้ตู้แอร์ แต่หลังคายังแตก ไปหยังสิว่าคนขับขับบ่ระวังบ่ บัดห่านี่เด้บาดนี้ ว่าคนขับขับบ่ระวัง บัดห่าปั่นบ่คักในกกไม้ก็ไปสิว่าติรถไถอีกแล้ว โอ้ย ปั่นบ่คักก็เพราะว่าบ่คัก ไถบ่คักก็เพราะว่าบ่คัก ไถคักก็เบิ่งผู้
บ่เบิ่งหน้าเจ้าของนะ
ลาวไปเบิดพี่น้อง เออ ไปแล้ว สายจมสายจมมักจมไอ้เนี่ยได้ซัน